าย
เอ้า
ไอโมบาย
โอ้
เอออ้า อ้าตกเก้าอี้อะไรครับ อ๋อ
teleport ผมด้วย
เดวิดหาย
โอเคนะฮะ ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเร็ว โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ขอต้อนรับสู่ Minecraft นะฮะ ขอเซิร์ฟของโคโลนะฮะ เฮ้ย เซิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรวะ
เซิร์ฟฮาฮามาชิครับ
เอ้ย แบบพวกคุณจะเปิดเซิร์ฟโคโลใช่ไหมฮะ
ใช่
เราจะเตรียมไว้ว่าว่าจะเป็นเซิร์ฟไว้โคโลนะฮะ ส่วนเราจะมาแนะนำนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาพาทัวร์นะฮะ คนฮีโร่บายครับชื่ออะไรฮะ
แจ็คกี้ครับ
แจ็คกี้นะฮะ แล้วส่วนน้องคนที่มีหูฟังฮะ สีชมพูฮะ ชื่ออะไรฮะ
เอ่อ
สีม่วงไม่ใช่เหรอครับ
ชื่อซอฟแวร์ครับ
ม่วงดำไม่ใช่เหรอครับ
ครับโอเคครับ แล้ว แล้วคุณในคุณเอสอะไรนะฮะ คุณหยุน คุณชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อเฟรมครับ
ครับโอเคครับ เราจะพาทัวร์เซิร์ฟเลยนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ไอ
เอาเฮ้ย
ไอตรงที่เราถ่ายทำกันอยู่ตรงนี้ก็คือที่นั่งเล่นนะฮะ โอเคฮะ ส่วนไอตรงนี้ก็คือที่นอนบ้านนะฮะ บ้านที่นอนนะฮะ ส่วนส่วนรวมนะฮะ แล้วนี่ก็คือสวนน้ำนะฮะ สวนน้ำที่เอาไว้ให้ทุกคนเล่นนะฮะ เราแต่ต้องจ่ายค่าผ่านทางตรงนี้นะฮะ
โอ้ฟัง
ใช้ emerald จ่ายหรือเปล่าครับ
เนี่ยฮะ
มันไม่ผมว่ามันไม่น่าต้องใจนะ
ไม่ต้องจ่ายฮะ ฟรีฮะ เข้าฟรีฮะ สำหรับคนที่เช่าไอ้ตึกเนี้ยฮะ โอเคนะ ตึกนี้ก็มีประมาณสัก ห้า ห้าชั้นนะฮะ ห้าชั้น ใครมันแต่ละห้องจะมีคนละสองห้องนะฮะ ให้เช่าได้เช่าได้ฮะ
แต่ละชั้นครับ
ประมาณเช่าอยู่ได้ประมาณแค่สองวันนะฮะ โอเคนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
โอเค แล้ว
อยู่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครับ แล้วก็จะไม่ให้อยู่อีกเลย
แล้ว แล้วเขาก็ต้องขอเก็บค่านี่ด้วย ค่าอยู่ สามอาทิตย์นะฮะ ไอ้ตรงนี้ก็คือไอ้ตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรงนี้คือว่า ไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนรวมกับดักนะฮะ
เฮ้ยใครยิงวะ
ส่วนรวมกับดักนะฮะ อันนี้ กับดักที่อะไรก็ไม่รู้ฮะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ฮะ สร้างเล่นๆนะฮะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ที่แลกแลกกับ
อู้
เอ็ม วี ซี นะฮะ โอเคฮะ เราไม่มีอะไรมากฮะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือนี่นะฮะ โซนนะฮะ
อู้
โซนนะฮะ นี่โซนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะฮะ เราก็ต้องขอจบการ
เซิร์ฟยังสร้างค้างอยู่เลย
รีวิวแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย
เชื่อ